สบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดีเอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ปี้งหางย้างเนื้อ จ้ำแจ่วขมๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เบิดสุผู้สุคน
อั
นนี้แบตเบิดแหละ อันนี้ โอ้ย แบตเบิดสิ อ้าว เอามาหน่อยมา มา มา
เจ้าค้างเลย เขาเอาถือว่า ข้างนอกมันเป็นหวัด เป็นหวัด มันถือตั้งมันเป็นนี่
นะ เอามา เอามา
ไป
เดี๋ยวมาละ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ โซ่เลย
อันนี้มันขึ้น
อายมัน
ใส่
ยังฮ้อน
ยังฮ้อน
ยังฮ้อน น้ำนี่ฮ้อน
เอาค่
อย มันฮ้อนเด้ ลวกมือ ลวกปากเด้ นั่น นั่น นั่น
เอา
สดๆ มา บ่เลยนะ สดๆ เลย เดี๋ยวจะบอก
เฮ้ย จะเป็น
เอาอยู่จังนะ
โจ อะเจอ
น้ำน้ำ โต๊ะ ภาษากัน นะ ภาษานี่นะ
เบิ่ง
เบิ่งยังไงนะ เบิ่งหน้ายันตาเขียว
ใช่สิ เจ้าให้ นอนนะ ขอเจ้าให้ เอามันหาลูกโต๊ะ มาที่เขาก็
ส่งบ่ไปส่ง ส่งนะ ส่งบ่ไปนะ ส่งอยู่เพื่อน
เอ้า สมัครบ่เด่น มือ น้ำตาแตก
ตัวน้ำตาแตก
เอามองตัก
ขนุใส่น้ำไผ่ไปใส่
เราเข้าใจ
มันบ่ยอมให้ใครกิน
ความจริงผมไม่
อันน่ะมากินเลยเด้อ
บอกก็คือ มันเป็นความจริง มันเป็นความจริงถือเป็นความจริง สมมติว่าโยนเสือลงตาราง ข่อยบ่ได้โยนเสือมันจะสิบ่มีไผ
คนบ่ได้เป็นสัตว์
อืมตั้งสิบ่ได้มีไผถามไปยังเลยนั่นแหละความจริงของ
กูถามแต่กูถามว่าถิ่มยังลง
อืม
ข่อยบ่ได้ถิ่มอีตัด
เขาบอกข่อยบ่ได้ถิ่มไม่ตัด แล้วมันถามว่าฉันบอกข่อยบ่ได้ถิ่มอิหยังลงแต่ฉันก็ได้ เขาบอกมีตัดนี่มันบอกแล้ว ข่อย
มีตัก
โอ้ย
บ่ได้ถิ่มมีตัด
เย็นเลย อ่า
รับสารภาพเลย ว่าบ่ได้ถิ่มอีตัด
ก็บ่จริงก็เป็นจริง
เอาไว้กินอุ่น
อืมและ
ยังไม่ได้อี
อ้าว
ก
เอาไว้อิ่มเอาไว้ขึ้นมื้ออื่นไปทำนะ
มันสิมาหลักกินอะไรกลางคืน
ก็ไม่กินข้าวนอน
ตกกับเขานอน
ข้าวอะไร
เขาแล้วเราเขานอนเด้อ
ก็นั่งแม่ก่อนจำก่อนพี่น้อง
ไปยังนอนใจ ไปยังจัง
นอนปล่อยไปแล้ว
เอ้ยน้ำหนึ่ง
ให้หมูเจ้าค่ะ
มันมี
มีชา หมูบริมาได้มั้ย
มา
บ่
วันนี้จิมา
ไปกับ
มีชา
ใครมีชา
อัน ไปทำบอกไปอัน
วันนี้หมูจะมาเด็ดน้ำไก่
อืม
ถูกแล้ว ให้อัน ปปานน้ำมันต์
เขาบอกมาแล้ว
มาแหละ
ฝนตกเขาบอกมาเออสั่งมาไป
มา มาน้ำแม่
บ่มา
อ่ะลืมบายดีปลาลุงมาเจ้า ลืมบายดีปลาลุงไหม เป็นอะไรบายดีปลาลุงแซ่บ บายดีปลาดีปลาลุงอืม
เอามืออย่าเอา
เป็นยัง ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สบายดี แม่นหยังลูก